สบายดีตอนนี้มาพบกับอาหมวย สายม่วนเนาะมื้อนี้อาหมวยสิพาไปเลาะไปเลยไปเบิ่งกันเลยว่าสิพาไปเลาะอยู่ไสแหน่ ตอนนี้มาหาหญิงบี้เนาะเป็นคนขับรถให้เด้อสองสามมื้อว่าสิพาไปเลาะสิมาชวนหญิงบี้ก็ผิดนัดตลอด
เอ้า สั่งสั่งมาเฮ็ดเรือนแหละ
เฮ็ดของกิน
บ่ก็เฝ้าหั้นแหละเฝ้าแหละมื้อนี้เขาเจ้าเมือไวมื้อนี้น่ะ
เออ
แต่ละมื้อละส่ำนี้ยังบ่ทันได้เมือเดะ
เออ
แล้วเฝ้า
เราจะเบิ่งหนังเนาะตอนนี้นะ เอฟ ซี ถาม เอฟ ซี ถามหาสามีเดี๋ยวเราจะเบิ่งงานเบิ่งงานคนขับรถก็พอแหละวงเวียนการตลาดเขาเอิ้นว่าวงเวียนอย่างว่าตอนนี้เขาเห็นได้อะไรหรือยัง
ยัง
เขายังทันแล้วเนาะแต่ว่าตามวงเวียนที่หลายที่สุดแล้วก็แล้วก็ใหญ่ใหญ่
แล้วตะกี้อ้อมไปนี่
ว้ายแล้วลักแปดแล้วสุดผูก
ว้า ว
ว้าวนี่แหละตัดไปนี่นะมาเลยก็อ้อมแล้วจึงเบิดแล้วภารกิจแล้วจึงได้กินตั้งกันจึงไปกิน
สั่งมา
วันนี้อ้อมแล้ววันนี้นะอ้อมครึ่งหนึ่งก็ได้แล้ว
อ้อมเมืองสว่าง
อ้อมเมืองสวรรค์ครึ่งหนึ่งเลยตอนนี้เฮามาเริ่มวงเวียนทำอิฐนอนอยู่บ้านดงดงวะดงลำดวนบอกผิดเป็นวงเวียนน้อยนะได้เนี่ยกำลังแล้วจักหน่อยไปต่อวงเวียนที่สองแล้วใครที่คิดฮอดบ้านเนาะถ่ายเส้นทางให้เบิ่งเห็นไหมงามงามวงเวียนตัวที่สองเนาะอยู่บ้านโพนสว่างใจเป็นวงเวียนใหญ่บ่อ้อมบ่เฮา <laughs> อ้อมเดี๋ยวอ้อมเลยหามุมถ่ายรูปมันมีอยู่ในบ้านตอนนั้นเขาเขียนว่านครนครไกรสอนนะ
ใช่
แม่นตัวนี้ก็
บ่ได้ก็ขี่ไวๆ
เออรถก็อยากขี่ไวหนึ่งมันก็ยังบ่ทันแล้วปานใดเนาะถ่ายตอนยังทันแล้วก่อนเมืองนครน่ะอยากถ่ายเลยจอดรถไว้อยู่ข้างในเบิ่งเด้อนี่เด้อกว้างกว้างเห็นว่าก็ได้บ้านเมืองอยากไปเล่น
วันหนึ่งบ่แม่นเด้
เออนะเห็นใหญ่ใหญ่นี่ นี่ตอนนี้เราทำมือเลือกหามุมแถวนี้ก็ได้ถ่ายรูปนี่เออหามุมในบ้านนี่แหละคุณน้อง
คนมาแดดหลายๆเอ้าก็สิถ่ายโตทางลมนำ
เอายิ้มใส่ ต้นนี้กันต้นนี้ก็งามมือแป๊ก อันนี้ก็ บ้านเจ้าของกินนี่บ้านนางบี้เนาะ ใกล้ๆบ้านบี้เนาะอันนี้บ้านเจ้าของวันนี้ค่ะ
ใกล้ๆบ้านกัน
ก็มีคนมาย่างหลายบ้านเจ้าของมันมีสองวงเวียนอ่ะ <laughs> มีวงเวียนใหญ่กับมีวงเวียนน้อย เออมีคนมาจอดนะคนมามีคนมาย่างเป็นคนไทย หามุมถ่ายใช่ปะ
หามุมถ่ายไปแล้ว
อะไรนะเอออยู่วังเอ้ยวัดกันยังคู่เนาะอยู่แถววังมาแล้ว แบบนี้นี่วงเวียนที่สองเออไปทำวงเวียนที่ถ่ายเนาะได้ นี่
ที่ถ่ายของผู้สาย
ถ่ายมุมได้ว่ามุมได้ว่า นี่ บรรยากาศดีนะตอนนี้ประมาณห้าโมงเขาก็เลยมา
น้องเลยมา
วงเวียน <laughs> เขาก็เลยมาหลอกวงเวียน
โรงเรียนตอนนั้นน่ะมันก็มันเก่าเลยเฮาสิไปเฮ็ดหยังวะ
มึง ฮะ
ว่าโรงเรียนโตรักแปดน่ะมันก็เออ
เอานับไปเลยเด้มันมีจากวงเวียนผมรู้สึกกันได้ <laughs> ถึงบังคับมา ใกล้สิฮอดวงเวียนแล้วเนาะวงเวียน ตั้งแต่ วงเวียนสากลเนาะตอนนี้เนาะ อ่า มื้อนี้บรรยากาศดีพามาเลาะเบิ่งวงเวียนมานับวงเวียนนะ เด้อเพิ่นเฮ็ดใหม่งามงาม เผื่อว่าคนที่คนสวรรค์เนาะไปอยู่ต่างแขวงหรือว่าไปอยู่ต่างของประเทศมาทางทางเส้นนี้แม่นแล้ว โอ้ยเพิ่นเฮ็ดเก่ายังเด้เพิ่นก็ทาสีใหม่อยู่ นี่ ใหญ่คือเก่ามีแต่วงเวียนใหญ่ใหญ่ นี่ไปทางนั้นเป็นลงเนาะ ไม่ใช่
บ่แม่น
ไปทางนี้เป็นทางในเมืองเขาสิเข้าไปทางในเมืองแล้วบัดนี้ เขาสิเข้าไปหาด เขาไปสิบเอ็ดแยกหาดปิงจีนเนาะ
เรียน
อ่าหาด สิบเอ็ดแยกสิบเอ็ดแยกร้านปิ้งจีนแบบใครมาเนาะก็อย่าลืมมาแวะเด้อเอาบ่ได้เปอร์เซ็นต์หยังดอก เพิ่นสนับสนุนแหน่อยากให้มาเที่ยวนี่ค่ะอย่าลืมมาเด้อ เด้เฮาฮอดวงเวียนสิบเอ็ดแยกแล้ว วงเวียนแล้วก็ร้านปิ้งจีนสิบเอ็ดแยกเนาะร้านดังเลย
บ่ได้บ่ได้เปอร์เซ็นต์
แต่ว่าบ่ได้เปอร์เซ็นต์ดอกซื่อๆอ่ะตอนนี้คนกำลังเริ่มมาจักหน่อยเราสิมาอ้อมอีกเขาไปวงเวียนอีกวงเวียนหนึ่งใกล้ๆกันนี่แหละวงเวียนใกล้คิวรถเนาะ
เฮ็ดเท่าใดแบบนี้
วงเวียนใกล้คิวรถแม่กะมันสิบ่ข้ามบ่แลอยู่
บ่ได้ ต้องมาส่งเขาเลยหรือว่าหรือว่าบัดสิเมื่อส่งเขาแบบ
เออเอาไป เออบัดติเมื่อจะถ่ายก็ได้เขาไปหรอไอติกนะ เพราะมันเป็นวงเวียนตรงนั้นแล้วเลยเด้วงเวียนเลย นี่ อันนี้กับวงเวียนใกล้คิวรถหรือบขสเนาะ
ข้อสอง
บขสบขสบอกถือบ่ว่าผิดก็ขอโทษขออภัย
ว่าเนี่ย
อ้ายจบกันที่วงเวียนยังอีกวงเวียนหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวไปไปบัตรสุดท้าย
โอ้ ไปสุดท้ายเนาะ บ้านเฮามีแต่วงเวียน มาเด้อมาเด้อมาเลาะนำกัน
เมื่อขี่ขี่อ้อมเมืองพอดีเบิดขีดหนึ่ง
ขี่อ้อมเมืองเนาะพอดีเบิดขีดหนึ่งน้ำมันเนาะคุ้มหรือว่าคุ้มอะอ้อมเมืองได้นี่ได้เบิ่งวงเวียนได้เบิ่งแบบว่าหนทางนี่ถนนหนทางนี่ก็คือตลาดกระโดด สำหรับเป็นบันได ของอยู่ของกินเป็นหลายเนาะเพิ่นเริ่มเปิดแล้ว แต่ว่าเฮาก็บ่มี <laughs> ของอยู่ของกินหลายแต่ว่า
เรายังบ่มีเงินเฮ็ด
นี่นี่ เชียบบ่ได้เชียบ ฮะ
ว่าบ่ได้
จังหวัดเน็ตเบิดมาจ้ะ
มันเรามันบ่เอิดเนี่ย
เออ จากที่ไปหลอกเบิ่งโรงเรียนเนาะเราก็มากินปิ้ง กับสามี เราเปิดผ้าปิดปากมาแล้วถ้าใส่ผ้าปิดปากก็กินบ่ได้มาได้กินสั่งกัน
ตอนนั้น อืมแม่นอะไร
บ่บ่เปิดเน็ต
มันมันหั้นล่ะบ่เปิดเน็ตส่งบ่เข้าซ้ำ แต่ตัวนี้ก็ออนอยู่เบิ่งโทรหาตัวนี้ก็
มันมาบ่
เป็นหยัง
กินสามีเด้อ บ้านนี้กะตอนเฮ็ดเวียกนะ กินซุมื้อ
กินหลายก็มี
อืม ซึ่งหากูได้
เงินเด้อซะยืมกัน
เพียง ยืมกันคือเพื่อกับเพื่อ
มันหมดสิ้นเดือนมา
บัดท้ายเดือนมา เดือนชนเดือน
อีกหลายแต่ว่า งับวงเผือ
อืม ไกลหัวใจเนาะ
โทรหาเขาบ่ได้ มา ผมค่ะ
อืม โรงเรียนสุดท้ายเนาะมันก็สิค่ำๆแหน่ใกล้โรงหมอ โรงเรียนนี่ใกล้โรงหมอเนาะ หมอ มืดแล้วมันค่ำแล้วเขาบ่ไกลไผซ้ำ ก็ใหญ่คือเก่าเนาะใหญ่ใหญ่
ใหญ่แฮง
ใหญ่แฮงเบิดเป็นลิตรพู้นจัก ต้องขอโทษขออภัยนำบ่เห็นเนาะ มืดก่อนเพื่อไปฮอดเลาะไปเลาะไอเต็กต่อแล้วก็มาเลาะ
แนวใดก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้า